หกเจ็ดมื้อแหละ
เออ
เซาแพ้ปกเมื่อเช้า
เออเออ
มาแรงแล้ว
ได้โอกาสพวกเจ้าบัดนี้เซาแพ้มื้อล่ะ
โดยมาแรงที่นอนน้ำปลาได้มาแรง
อืม นอนนำผู้ใดมื้อแลง
นั่นไม่น่าใช่นะมือนอนนอนริม
อืม
โดย
ฟังเอาเด้อผู้ใดที่ว่าอยากมาเป็นเมียเราอีกคนหั้นก็ได้ สิไหวบ่ เราเฮ็ดดูได้
โดย โดยแกง
เออคิดดีๆเราสิไหวบ่
โดย
อืม โอ้ย นางแพ้เราบ่ไหวแล้วเราเมื่อล่ะ
โดยเมื่อ
เออ
จากป่า
อืม เออ
เอื่อยไปใช่ เออพาดักเกิดคนของยางเด้อ เอาไว้ให้เมียเด้อเดี๋ยวเอาเด้อ เอาเดี๋ยวกินเดี๋ยวเอาเด้อเอาไว้ให้เมีย
อืม
เออแล้วเข้าไปเดี๋ยวเอากิน
เออ ไผล่ะ
เออจากได้จากไร
อืม
เออจะเอาเด้อไอ้นางเออไปมันกิน จะเฮ็ดเด้อ
<laughs>
เอาแล้วไปให้ผัว
เออไอ้นางนี่เอาไปเลย
เออ เหมือนแล้วได้หยังเราไปปะ
ปวดโอ้ยเยาะจนผวย
ใจเด้อ โอ
เออ้ เอาไว้ให้เอาไว้ให้เมียกินก็จะเอาโอ้ยจังไก่ทออย่าง
เอาจนเบิด แกงไก่
เออ
โอ้ยเอาไปเลยนายนะ
แล้วจะไปให้ผัวแล้ว
จักล่าจี
เออ อืมอืม
นั่นแหละจักลายจะเก็บได้เมียกัน
สิเฮ็ดแนวใดเหรอ
โดยนอนนำผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่ได้นอนนำ
อืม เมียเราสามคนแต่ว่าผู้หนึ่งหั้นมื้อล่ะบ่ไหวแล้ว บ่ไหวนำบ่าวสุก